สวัสดีค่ะ พี่น้องหัวหน้าแคร์ทุกๆคน วันนี้บทเรียนแคร์ที่เราจะใช้สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ให้หัวข้อชื่อเรื่องว่าสาเหตุที่ทำให้คนในบ้านไม่อยากเชื่อพระเจ้า เป็นบทเรียนแคร์ที่ไม่ยาวมาก ที่วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้เราทุกคนนั้นนะคะ มีความกล้าที่จะประกาศกับคนในบ้านของเรา เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าข้าลูกเข้ามาอธิษฐานร้องทูลขอต่อพระองค์ ขอพระองค์โปรดยกโทษให้ภัยความผิดบาปกับลูก แล้วก็พวกเราทุกๆคนพระเจ้า ที่เราจะบริสุทธิ์ที่จะเป็นอุปกรณ์ให้พระองค์ทรงใช้อย่างเกิดผลสูงสุด พระเจ้าขอพระเจ้าโปรดเมตตาประทานสติปัญญาให้กับเราทุกๆคน ในการดำเนินชีวิตที่เราจะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับคนในครอบครัวของเราได้ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจิมลูกในการแบ่งปัน ขอพระวจนะคำของพระองค์เต็มไปด้วยฤทธิเดชที่จะทำงานอยู่ในหัวใจในจิตวิญญาณของพวกเราทุกๆคน พวกเราทุกคนนั้นจะเป็นผู้ที่ ประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างยอดเยี่ยม ลูกอธิษฐานฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ หัวข้อเรื่องว่าสาเหตุที่ทำให้คนในบ้านไม่อยากเชื่อพระเจ้า จริงๆส่วนสาเหตุสำคัญหลักๆอันหนึ่งที่พวกเราทุกคนก็คงรู้กันแล้วนั่นคือเพราะว่าความประพฤติของเรานั่นแหละค่ะ บางครั้งอาจจะทำให้คนที่บ้านสะดุดหรือเปล่า ค่ะ คือในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนน่ะ เราทุกคนน่ะย่อมคาดหวังอยู่แล้วที่อยากจะให้คนในครอบครัวของเราอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเรา สามีภรรยาพี่น้อง หรือลูกรวมถึงหลานของเราที่เราที่เขาจะได้รู้จักพระเจ้า แล้วก็ได้รับความรอดโดยผ่านทางพระนามพระเยซู เพราะเรารู้ว่าทางนี้เป็นทางที่ดีที่สุด และเราก็อยากให้คนที่เรารักได้รับความรอดเหมือนอย่างเรา อาจารย์เปโตรก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันพี่น้อง ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ค่ะ อาจารย์เปโตรอยากให้ทุกคนในทุกๆครอบครัวนะคะ ในทุกบ้านเลยอะ ได้กลับใจใหม่ แล้วก็หันกลับมา หัน หันกลับจากบาปอะค่ะ อย่างแท้จริง แล้วก็มาเชื่อในพระคริสต์ ด้วยใจจริง แล้วก็ด้วยตัวเองด้วย คือตัดสินใจที่จะเชื่อ ทำไม ข้าพเจ้าถึงพูดเช่นนี้ ก็เพราะว่าอาจารย์เปโตรอะกล่าวกำชับให้ผู้เป็นภรรยากระทำดังนี้ เพื่อสามีจะได้ กลับใจใหม่ หันมาเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลเขียนขนาดนี้เลยนะคะ ค่ะ อยู่ในหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อหนึ่งถึงสองนะคะ ส่วนพวกท่านที่เป็นภรรยาก็เช่นกัน จงยอมเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าแม้นสามีบางคนไม่เชื่อพระวจนะ แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว คือเมื่อพวกเขาได้เห็นความประพฤติที่นบนอบและบริสุทธิ์ของพวกท่าน อาจารย์เปาโลยังหนุนใจภรรยาทั้งหลาย หาว่าให้ทำตัวให้ดีๆ เพื่อความประพฤติของท่านเนี่ยจะได้ดึงให้คนอื่นเนี่ยให้สามีเลยแหละ ให้คนในครอบครัวเนี่ยที่จะอยากมารู้จักพระเจ้าด้วยค่ะ พี่น้องมีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้บางคนไม่สามารถที่จะนำคนในครอบครัวเนี่ยมาหาพระคริสต์ มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราลองมาดูกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ความเชื่อ ความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าถ้าคนในครอบครัวของเราเนี่ยเขามีความเชื่อที่แตกต่างจากเรานะคะ ต่างคนต่างก็ยึดมั่นในความเชื่อของตนเอง ตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่จริงๆค่ะ สอง ความกลัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะ คริสเตียนเนี่ยตัวเราเองเนี่ยกลัวในการที่เราจะเป็นคำพยานให้กับคนในบ้านของเรา เพราะว่าคือเรากลัวว่าเราจะถูกปฏิเสธ เมื่อเรากล่าวคำพยานแล้วเขาจะปฏิเสธเรา แล้วเราก็กลัว พอเรากลัวมันทำให้เรา ไม่กล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐ ไม่กล้าที่จะเป็นคำพยาน เมื่อเราไม่กล้า สัจธรรมความจริงก็ไม่ได้ถึงหูของ คนในครอบครัวของเรา ความจริงไม่ได้รับการเปิดเผยจากปากของเราไปถึงคนในครอบครัวของเรา ค่ะ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์ความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในเวลาที่เราพยายามที่จะเป็นพยานในเรื่องราวของพระเยซูอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดความล้มเหลว คือเราเป็นพยานปุ๊บเราก็ถูกปฏิเสธ หรือเขาไม่ฟังเราเขาอะไรเงี้ย คือมันทำให้ เรากลัว กลัวไปก่อนเลยว่าเมื่อถ้าเราเล่าคำพยานแล้วมันจะไม่เกิดผล เราก็เลยไม่กล้าที่จะเล่า นั่นนะคะ แล้วก็ความผิดหวังค่ะ อีกข้อหนึ่งคือความผิดหวัง หรือ ความไม่เข้าใจกัน หงุดหงิดกัน เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างกันน่ะ ที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของเราอ่ะ มันไม่ดี เรียกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราอ่ะ เรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อพวกเขา พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อเรา มันก็เลยทำให้การประกาศข่าวประเสริฐ ในครอบครัวของเราไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่กล้าที่จะประกาศ เรารู้สึกว่าคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ย พระเจ้าจะเสียชื่อหรือเปล่า อะไรเงี้ย เราก็จะไม่กล้าประกาศ เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง ค่ะ และอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ การที่ถูกกดดันและถูกบังคับค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่ถูกกดดันและถูกบังคับอยู่เสมอ มันก็จะทำให้เกิดความอึดอัดขึ้นในสัมพันธภาพ ทำให้เกิดการต่อต้านแล้วก็การต่อสู้กัน คือเมื่อเราเมื่อเราประกาศไปเขาก็คงต่อต้านเราทันที หรือต่อสู้กับเรา หรือเราเองก็อึดอัดในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐด้วยค่ะ อุปสรรคอีกข้อหนึ่งก็คือ การขาดความเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักทุกคน หลายเลยครั้งเราลืมไปว่าเมื่อพระเจ้ารักเราพระเจ้าก็รักคนอื่นๆด้วย บางทีเราใช้จิตสำนึกสามัญสำนึกสติปัญญาของเราอะว่าเอ้ยเขาไม่ดีพระเจ้าไม่รักเขา เราก็เลยไม่ประกาศเขาคงไม่ได้เป็นคนที่พระเจ้าเลือกมั้งอะไรต่างๆนานาค่ะจริงๆพระเจ้าปรารถนาให้เราทุกคนเนี่ยได้รับความรอด นั่นคือนิมิตของพระเจ้าที่จะนำเรากลับมาสู่การครอบครองโลกนี้ค่ะ อุปสรรคอีกข้อหนึ่งก็คือการถูกต่อต้านที่มาจากพ่อแม่ค่ะหรือมาจากสังคม เมื่อเราถูกต่อต้านในเรื่องของความเชื่อของเรา มันทำให้หลายๆครั้งเราก็ปิดตัวเงียบ แม้กระทั่งอย่าว่าแต่จะประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐให้กับคนในครอบครัวเลย เราปิดแม้กระทั่งไม่อยากให้เขารู้ว่าเราคือผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ พี่น้องคะ สิ่งที่เราต้องทำค่ะ ก็คือเมื่อถ้าพี่น้องมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรค จริงๆอาจจะมีอุปสรรคอีกมากมาย ซึ่งเราสามารถที่จะคุยกันได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำนั้นน่ะก็คือให้เราทุกคนนะคะ เราจะเราเองนี่แหละค่ะ จะต้องกลับใจใหม่ แล้วก็รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักทุกคน พระเจ้าต้องการให้ทุกคนรอดพ้นจากบาป แล้วก็หลุดพ้นจากโซ่ตรวนค่ะ ไม่ว่าอุปสรรคเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร พี่น้องอุปสรรคที่ท่านแต่ละท่านได้เจอ แล้วก็ทำให้เราไม่อยากที่หรือไม่กล้าที่จะประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐกับ กับคนในครอบครัวของเรานั้นนะพี่น้องคะ ให้เราตัดสินใจวันนี้ที่จะกลับใจใหม่ และให้อุปสรรคเหล่านั้นน่ะมันผ่านไป มันจะไม่เป็นอุปสรรคที่มาคอยขวางกั้นเราอีกต่อไป มันไม่ใช่อุปสรรคของเราพี่น้อง และให้เราตัดสินใจค่ะ ลงมือคุกเข่าลงที่จะอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า ให้พระคุณแล้วก็ความรอดเนี่ยมีมาถึงคนในครอบครัวของเราค่ะ และสิ่งที่เราจะต้องละเลยไม่ได้ก็คือ เราจะต้องทำดีต่อทุกคน ประพฤติดีตอบแทนเขา ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรค่ะ เราจะต้องเป็นคนที่นบนอบต่อผู้มีสิทธิอำนาจในครอบครัวของเรา อาทิเช่น พ่อเราแม่เราสามีของเราค่ะ แล้วเราก็จะต้องเป็นคนที่ให้ความรักความเมตตาต่อผู้ที่อยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของเรา อาทิเช่น ภรรยาของเราลูกของเราหลานของเราค่ะ พี่น้องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเราก็ยังจะต้องเป็นผู้ที่ให้อภัยกับทุกคนเสมอ หรือคนที่เสมอภาคกับเรานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเขาทำอะไรกับเรา เราไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย โกรธโกรธ แล้วฉันไม่ประกาศข่าวประเสริฐกับเธอละ ฉันโกรธพูดกับไม่รู้ เราจะต้องเป็นคนที่ประพฤติอย่าง อย่างดีที่สุดอะ ก็คือให้อภัยกับเขาเสมอ แล้วก็กระทำดีเสมอเรื่อยๆไป เราต้องประพฤติดี ประพฤติชอบต่อคนในครอบครัวของเราเรื่อยๆไป ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเป็นยังไง เราต้องสำแดงความเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับคนในครอบครัวของเราได้รู้ได้สัมผัสและรู้ว่าความจริงเราเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ จงกล้าที่จะเป็นพยานเมื่อท่านมีโอกาสค่ะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ที่ให้พระเจ้าใช้เท่านั้นเอง เราต้องยอมที่จะเป็นอุปกรณ์ให้พระเจ้าใช้ และพระเจ้านั่นน่ะ พระองค์จะทรงเป็นผู้เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของคนในครอบครัวเรา จำได้ไหม พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่ด้วยกับเขา ถึงแม้เขายังไม่ใช่ผู้เชื่อในพระเยซู แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่ด้วยกับเขา และพระองค์จะทำให้เขากลับใจใหม่ได้ค่ะ เรามีหน้าที่ที่จะประกาศสัจธรรมความจริงที่เรารู้มา ข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้กับคนในครอบครัวของเรา เพื่อเขาจะได้รับความรอดค่ะ อาจารย์เปโตรพูดบอกว่า ส่วนพวกท่านที่เป็นภรรยาก็เช่นกัน จงยอมเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าแม้สามีบางคนไม่เชื่อพระวจนะ แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว คือเมื่อพวกเขาได้เห็นความประพฤติที่นบนอบและบริสุทธิ์ของพวกท่านค่ะ มีผู้หนึ่งได้กล่าวไว้ที่น่าคิดว่า เอ่อ ท่านนี้น่าจะชื่อเคมินะคะ เขาท่านกล่าวว่าทุกๆครั้งที่คุณปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่เหมาะสม คุณได้เปิดเผยให้เห็นถึงส่วนที่คุณยังขาดความรัก และความจำเป็นต้องได้รับการเยียวยารักษาโดยด่วนค่ะ พี่น้องรู้ไหม เวลาที่เราทำอะไรเนี่ย คนเขาสามารถมองทะลุเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเราเลยนะ จริงๆการที่เราทำอะไรที่ไม่ดีต่อคนอื่นน่ะ เราเป็นคนที่ขาดความรัก เราเป็นคนที่ต้องได้รับการเยียวยารักษาโดยด่วนจริงๆ ต้องได้รับความรักจริงๆ ค่ะ ถ้าคนเต็มไปด้วยความรักอะ ความรักจะมาลายทุกสิ่งได้ ให้มาถึงซึ่งความสมบูรณ์จริงๆค่ะ ดังนั้นนะพี่น้อง ในการที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย เราจะต้องไม่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติที่จะนำไปสู่การถูกตำหนิจากพระเจ้า หรือการถูกตำหนิซึ่งกันและกัน หรือการกระทำที่จะให้สังคมมาตำหนิเราค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม นั่นก็คือเราจะต้องมีการให้เกียรติพระเจ้า ให้เกียรติผู้อื่น และให้เกียรติตัวเองด้วยความรักค่ะ ในหนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงแปดนะ กล่าวว่า ในการตักเตือนนั้นอย่าตำหนิชายผู้มีอาวุโส แต่จงขอร้องเขาเสมือนเป็นบิดา จงถือว่าคนหนุ่มๆทั้งหลายเป็นเสมือนพี่หรือน้อง และผู้หญิงผู้มีอาวุโสเป็นเสมือนมารดา และผู้หญิงสาวๆก็ให้เป็นเหมือนพี่สาว น้องสาว มีใจบริสุทธิ์ต่อเขา จงให้เกียรติแก่แม่ม่ายไร้ที่พึ่ง ถ้าแม่ม่ายคนใดมีลูกหลานก็ให้ลูกหลานนั้นหัดปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนา โดยปฏิบัติกับครอบครัวของตนก่อน และให้ตอบแทนคุณบิดามารดา เพราะว่าการกระทำเช่นนี้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายไร้ที่พึ่ง และอยู่แต่ลำพังผู้เดียวนั้น ก็ย่อมมอบความหวังไว้กับพระเจ้า และวิงวอนอธิษฐานทั้งกลางวันกลางคืนไม่ขาด ส่วนผู้หญิงที่ปล่อยตัวนั้น เอ่อ ก็ตายทั้งเป็น จงกำชับข้อนี้เพื่อเขาจะไม่ถูกตำหนิ ถ้าแม้นผู้ใดไม่เลี้ยงดูวงญาติของตน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในบ้านเรือนของตน ผู้นั้นก็ได้ปฏิเสธพระศาสนาเสียแล้ว และชั่วยิ่งกว่าคนที่ไม่ได้เชื่อเสียอีกค่ะ ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีอันเนี้ยบอกเราว่า บอกถึงวิธีการปฏิบัติหรือเรียกว่าประพฤติตนที่เป็นสิ่งที่ดีที่ควรที่เราจะทำค่ะ ก็คือหนึ่ง อย่าตำหนิต่อว่าผู้ชายอาวุโสอย่างรุนแรง แต่จงขอร้องเสมือนนะ ไม่ได้บอกเป็น เสมือนเป็นบิดาของท่าน คือให้เราให้เกียรติผู้อาวุโสค่ะ โดยเฉพาะผู้อาวุโสผู้ชายเลยล่ะค่ะ ค่ะ ข้อสองก็คือ จงปฏิบัติต่อชายหนุ่มเสมือนเป็นพี่หรือเป็นน้อง ข้อสามก็คือ จงปฏิบัติต่อหญิงอาวุโสสูงวัยเสมือนมารดา ไม่ได้ให้เป็นแบบมารดา ไม่ต้องถึงขั้นเรียกแม่หรอก ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เชียร์ให้ให้เรียกหญิงสูงอายุว่าแม่ หรือชายอาวุโสว่าพ่อนะ ก็เรียกลุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปฏิบัติต่อท่านเสมือนเป็นพ่อเป็นแม่ของเราคือให้เกียรติท่านค่ะ ข้อสี่ จงปฏิบัติต่อหญิงสาวเป็นเหมือนพี่สาวหรือน้องสาวด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง อันเนี้ยเป็นการปฏิบัติที่สุภาพและบริสุทธิ์ใจค่ะ ค่ะ ข้อห้า จงปฏิบัติต่อหญิงม่ายขัดสนอย่างเหมาะสม และปฏิบัติกับคนทั่วไปเนี่ยก็จงนับถือใส่ใจให้เกียรติพวกเขาตามสมควร ถ้าหากเป็นลูกเป็นหลานก็จงปฏิบัติตามหลักบัญญัติของพระเจ้า ก็คือจงเรียนรู้จักทำหน้าที่ต่อครอบครัวของตนก่อนที่จะไปทำสิ่งอื่นค่ะ จริงๆเราควรที่จะดูแลคนในครอบครัวของเราก่อนที่จะไปดูแลคนนอกครอบครัวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจงตอบแทนบุญคุณบุพการีและปู่ย่าตายาย เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องทำเช่นนั้นค่ะ เพราะว่าการทำเช่นนี้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า นี่พระวจนะคำของพระเจ้าพูดอย่างนี้เลย ข้อหก จงปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับส-สถานภาพของตน อย่างเช่นถ้าเป็นหญิงม่ายไร้ที่พึ่งอยู่ตามลำพัง ให้ตั้งความหวังไว้ในพระเจ้า ให้เฝ้าวิงวอนอธิษฐานทั้งกลางวันกลางคืนไม่หยุดหย่อน ให้ทรงช่วยเหลือ ให้ทรง ให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือ คือหญิงม่ายในที่นี้หมายถึงว่าหญิงม่ายที่ไม่ ไม่มีที่พึ่งพิง หญิงม่าย ผู้หญิงม่ายคนเดียวจริงๆเลยค่ะ ค่ะ คือแล้วก็ยังเน้นด้วยว่า ถึงแม้จะเป็นหญิง หญิงม่ายคนเดียวเนี่ย ก็อย่าไปปล่อยตัวค่ะ เพื่อที่จะหาความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไม่ใช่แบบ เอ้ย ฉันเป็นหญิงม่าย แล้วฉันก็เลยแบบไปเที่ยวทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเขาทำอย่างนั้น เพราะจะเหมือนกับตายแล้วแม้นยังเป็นอยู่ คือถ้าคนที่เป็นหญิงม่ายแล้วไปทำตัวไม่ดี คล้ายๆคนที่ตายแล้วนะคะ แต่ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ คือพระวจนะคำกระบอกมันเป็นสิ่งที่แย่มาก ไร้ค่าไร้เกียรติมากค่ะ ถ้า ถ้ามัวแต่สุขปล่อยตัว แล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ ข้อเจ็ด พระคำเน้นข้อนี้มากคือบอกว่าเพื่อจะไม่มีใครถูกตำหนิได้ คือถ้าผู้ใดไม่จุนเจือเลี้ยงดูญาติพี่น้อง โดยเฉพาะคนในครอบครัวของตนเอง ผู้นั้นก็ได้ปฏิเสธความเชื่อแล้ว และผู้นั้นก็เลวยิ่งกว่าผู้ไม่เชื่อเสียอีก เราจะเห็นว่าพระเจ้าให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก และพระเจ้าก็ให้เราเนี่ยมองเห็นความสำคัญของครอบครัว ที่เราสมควรที่จะประพฤติตัวดีต่อครอบครัวของเรา มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวของเราจริงๆค่ะ พี่น้องคะ ถ้าหากว่าวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ย เอ่อ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดใหม่บอกว่า วิถีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นน่ะ มักจะเป็นการเลือกของเราเอง เวลาที่เราทำอะไรอะไรกับใคร เพราะว่าถึงแม้จะบอกว่ามีคนสั่งคุณมาให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่เราก็เป็นคนที่จะตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำ เพราะอันนี้คือตัวของเราใช่ไหม จริงๆก็คือเรานั่นแหละมักจะเป็นคนที่เลือกในการตัดสินใจที่จะประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่น และถ้าหากว่าเราเลือกที่จะไม่ให้เกียรติคนอื่น พี่น้องรู้ไหม การที่เราไม่ให้เกียรติคนอื่นนั้นน่ะ สิ่งเหล่านั้นมันจะกลับเข้ามาหาเราเองนะคะ คือเราก็จะไม่ได้รับเกียรติจากใครเลยค่ะ คือถ้าเราทำเช่นนั้นน่ะ เพราะว่าการที่พี่น้องทำตัวไม่ให้เกียรติคนอื่นน่ะ พี่น้องสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือท่านจะต้องถูกตำหนิ เพราะว่าคนที่เห็นเขาก็คงตำหนิท่าน และคนที่ได้รับจากการหมิ่นจากท่านเนี่ย เขาก็ตำหนิและเขาก็ไม่ชอบท่านเหมือนกัน ดังนั้นค่ะ กำลังจะบอกว่า ขอให้เราเรียนรู้ที่จะมองเห็นสิ่งดีในตัวผู้อื่น อย่าไปคิดตำหนิติเตียน อย่าไปคิดที่จะไม่ให้เกียรติคน จริงๆคนทุกคนเนี่ยมีดีในตัวของเขาเอง ตลอดทุกคนนะคะ พระเจ้าสร้างมา เขามีดีแล้วเขาก็มีเกียรติของเขา จริงๆค่ะ ดังนั้นน่ะ ให้เราทุกคนเนี่ยพยายามที่จะมอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะมองว่าคนคนนี้มีสิ่งดีอะไร และให้เราแสดงความชื่นชมในสิ่งดีที่เขามีในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ ด้วยการปฏิบัติต่อกันอย่างให้เกียรติ และด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่เสแสร้งนะ เพื่อว่าคนอื่นเขาจะมองเห็นส่วนดีนี้ของเรา และหันมาแสดงความชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบ และให้เกียรติเราด้วยเช่นกัน เมื่อเขาชื่นชอบเราค่ะ เมื่อเราดำเนินชีวิตดังนี้แล้วอ่ะ ชีวิตของเราอ่ะ ที่ทำตัวดี เราให้เกียรติคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องชีวิตของเราเนี่ย มันจะดังยิ่งกว่าคำพูดของเรา และ เมื่อชีวิตของเราดังยิ่งกว่าคำพูดของเราอ่ะ เมื่อเราเป็นพยานถึงเรื่องราวของพระเยซูอ่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าคำพยานของเราอ่ะจะเต็มไปด้วยฤทธิเดชและจะนำคนให้กลับใจมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเขาจะได้รับความรอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในครอบครัวของเราดังนั้นค่ะ ทุกวันเนี่ยเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังระไวรอบด้าน ไม่ใช่ว่าอยู่ในครอบครัวฉันก็ทำตัวสบายๆเราจะต้องทำตัว ให้รู้ว่าเราคือบุตรของพระเจ้า เราคือตัวแทนของพระเยซู เพื่อที่จะสำแดงพระเยซูในชีวิตของเรา ให้คนในครอบครัวของเราเห็น เพื่อเราจะเป็นผู้หนึ่งที่พระเจ้าจะใช้เป็นอุปกรณ์ที่จะนำคนในครอบครัวของเรานั้นให้ได้พบความรอด ค่ะ พี่น้องสามารถที่จะเอ่อให้ พี่น้องในกลุ่มแคร์ของท่านแบ่งปันถึงอุปสรรคปัญหาหรือสิ่งอะไรที่จะทำให้ท่านให้เขาเหล่านั้นยังไม่กล้าที่จะประกาศ ข่าวประเสริฐให้กับคนในครอบครัวหรือว่าอะไรที่ทำให้เขาประกาศแล้วทำให้คนในครอบครัวนั้นยังไม่เชื่อในพระเจ้าแล้วเราก็มา discuss กันโดยใช้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นหลักในการที่เราจะชี้แนะ คนในแคร์ของเราว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้หลายเลยครั้งการประพฤติดีประพฤติชอบ เราต้องใช้ความอดทนอดกลั้นค่ะเราต้องมีการบังคับตนเองเราต้องมีผลของพระวิญญาณถ้าเรามีผลของพระวิญญาณข้าพเจ้าเชื่อว่าเราจะเป็นผู้ที่จะสามารถชนะใจคนในครอบครัวของเราได้และเราจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนในครอบครัวของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ โอเคพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังท่านค่ะสวัสดีค่ะ